สวัสดีครับวันนี้เราจะมาประกอบนะครับทดสอบการประกอบตู้ เจบิน RCF นะครับ โดยใช้ลิ่มล็อกนะครับในการประกอบนะครับโอเคใส่แผ่น ด้านหลังก่อนนะครับแผ่นแรก มันจะมีลิ่มของมันนะครับยัดลงลิ่ม แล้วก็ใช้ค้อนเคาะๆนะครับ โอเค แล้วก็จะใส่แผ่น ดามหลังนะครับ ก็สไลด์เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆขอดูนะครับมันจะลงประมาณนี้นะครับ ทุกมุมนะครับ ตรงนี้ก็ลง นี่นะครับประมาณนี้ ง่ายๆนะครับ ใครๆก็ประกอบได้นะครับด้านหลังเข้าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทีนี้เราจะใส่แผ่นด้านหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวต้อมขอดูตรงนี้ก่อนนะครับมันจะมี ร่องตรงนี้นะครับร่องเดือยนะครับให้ลงกับรูนี้นะครับโอเคใส่ได้เลย เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเอาแผ่นหน้าใส่ก่อนนะครับ ชึบ โอเค ใส่แผ่นตรงนี้นะครับเข้าร่องแล้วก็ วาง ที่ตรงร่องนะครับ มันจะค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับฟิตเปี้ย ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ทุกอย่างมันจะลงตรงริมเปี้ยนะครับ โอเคขั้นตอนการใส่ ต่อไปนะครับใส่ หน้าดอกนะครับ มันก็จะมีร่องเหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับ ร่องด้านบน นี่นะครับ ร่องด้านบนนะครับมันจะเหลือ ลิ้มล็อกนะครับ ตรงนี้เหลือเคาะลงนะครับเคาะลงนิดนึง โอเค ดูนะครับเดี๋ยวจะลง โอเคจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกชิ้นนะครับจะลงร่องหมดเลยนะครับ ที่เราได้เสาะไว้นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นการนะครับสาธิตการประกอบนะครับ จะมีร่องไม้ทุกๆชิ้นนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ